สิ้นสุดการรอคอยกันเสียทีนะครับกับเกม Genshin Impact โอ้โห ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ ประสบการณ์นี้ผมว่าคุณผู้ชมทุกคนก็น่าจะรอคอยแล้วก็ตื่นเต้นใช่ไหม คือเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ากราฟิกโอ้โหโคตรโหดเลยนึกว่า PC กันเลยทีเดียวนะ ตอนแรกนะครับเขาจะให้เลือกบทละครนะครับมี 2 เพศนั่นคือเพศชายและเพศหญิง ซึ่งเราก็ตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะเข้าสู่เกมนะครับ มันก็จะเริ่มบทละครของเนื้อเรื่อง ซึ่งตัวเกมนี้นะครับเราจะต้องเชื่อมเน็ตแล้วก็ต้องโหลดข้อมูลมหาศาลนิดนึงนะครับ ตอนแรกอาจจะนานนิดนึง คุณผู้ชมดูกราฟิกดิโอ้โหสวยไปไหนเนี่ย สวยแจ่มมากอ่ะต้องบอกเลยครับว่าถ้าเกิดเครื่องไม่แรงเนี่ยรับรองว่ากระตุกแน่นอนนะ คือขนาดผมเล่นเนี่ยผมยังรู้สึกเลยหน่วงๆนะ แต่ว่าถ้าไป map ใหญ่ๆเนี่ยมันจะแบบเหมือนค้างไปเลยนะ จากที่ลองมา แต่ว่ามันก็ยังเล่นได้อยู่นะ ผมแนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ซีเรียสนะครับ เวลาไป map ใหญ่หรือไปที่แบบมี monster เยอะๆเนี่ยแล้วแบบมันกระตุกหรือมันหน่วงนิดนึงนะ ก็สามารถเล่นได้อยู่นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดำเนินเนื้อเรื่องตันต่อเลยดีกว่านะครับ เราก็ตามพูดไปเลย ที่เป็นผู้พิทักษ์ของเราหรือเป็นเพื่อนของเราก็ได้นะ ในส่วนของการที่เราจะ mark จุดนะครับในแผนที่เพื่อทำการเดินเนี่ยเราก็สามารถที่จะ mark ได้ด้วยโดยการกดที่ map นะครับ อันนี้เขาก็จะสอนวิธีการปีนป่ายครับ ซึ่งเราสามารถกระโดดนะ แล้วก็ทำการปีนป่าย
Stamina and depleted
แต่ว่ามันจะมีเกจนะครับที่เป็น stamina เป็นเกจอยู่ ถ้าเกิดว่าเกจนี้หมดนะ มันเหมือนค่าพลังกายนั่นแหละ เราก็วิ่งวิ่งเนี่ยเราก็จะเหนื่อยใช่ไหมเราก็ต้องพักก่อน พักก่อนแม่บอกให้พักก่อนอะไรอย่างงี้นะว่ายน้ำก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเรามีว่ายเร็วๆเนี่ยแรงกายก็หมดนะ มันก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าเวลาปีนเขาเนี่ยหรือว่าปีนกำแพงหรือปีนอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันปีนได้เกือบทุกอย่างเลยนะ <laughs> มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะ ถ้าเกิดว่าหมดปุ๊บ มันก็จะปล่อยลงมา ซึ่งถ้าความสูงมากๆเนี่ยเราก็อาจจะบาดเจ็บแล้วก็เลือดลดได้ ในส่วนของแท่นนี้นะครับ มันก็จะเป็นแท่นเหมือนอันนี้เป็นแท่นหลักนะ เป็นแท่นบูชา มันก็จะเชื่อมต่อจุดที่เราสามารถที่จะ teleport ได้ มันจะมีจุด teleport อยู่ ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยไม่ต้องเดินไกลนะครับ เพราะว่าตัวเกมนี้เนี่ยมันจะเน้นที่การเดินนะครับสำรวจโลกประจนภัยแบบ RPG Open World เลย ซึ่งมันจะทำให้ได้อรรถรสนะครับ มันไม่ใช่แบบว่าข้ามไปข้ามมานะครับ แบบเหมือนบางเกมที่เป็น MMO ใช่ไหมที่เรากดมันก็จะน่าเบื่อเนาะแบบว่าเราไม่ได้ต้องสำรวจโลกเลย เรากดปั๊บแม่ง warp ปุ๊บเลยไปหา quest นู้นเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เกมนี้ไม่ใช่ครับ เกมนี้เราจะต้องเดินนะครับไปหา quest ต่างๆเอง แล้วที่สำคัญครับ คือตัวเกมนี้เป็น Open World แล้วมีเนื้อเรื่องฉากต่างๆเนี่ยที่ทำให้เราสามารถอินไปกับเนื้อเรื่องได้ โอ้โห แล้วตัวเกมเนี่ยมันจะเล่าถึงบทละครนะครับ แต่ละตัวซึ่งมันก็จะมีการเจอกันนะในแต่ละเหตุการณ์ แต่ว่าตัวละครเนี่ยแต่ละตัวมันจะมีธาตุที่แตกต่างกันไปนะครับ อย่างตัวที่เราได้ตอนแรกเลยเนี่ยจะเป็นธาตุลมนะครับ จะมีทั้งหมด 7 ธาตุด้วยกัน ซึ่งก็จะมีความแตกต่างหรือความพิเศษของแต่ละธาตุนะ จากที่ผมไปเห็นเขาบอกกันนะครับว่าธาตุน้ำแข็งเนี่ยสามารถที่จะทำให้พื้นน้ำนะครับ กลายเป็นน้ำแข็งได้ หรือว่าตัวไฟนะครับธาตุไฟเนี่ยสามารถทำให้พื้นเนี่ยกลายติดไฟได้แบบนี้ครับ
Paimon get cool fighting cloud.
หรือ ธาตุสายฟ้าเนี่ยก็ทำให้ศัตรูเนี่ยเหมือนกับ stun นะครับ เหมือนช็อตแบบแล้วแบบมันชาไปทั้งตัวอะไรประมาณนี้ครับ ก็คือแต่ละธาตุเนี่ยก็จะมีความสามารถพิเศษที่แตกต่างกันไปนะ นี่เห็นไหมโอ้โหแบบอ๋อมีแบบความอินนะครับในส่วนของเนื้อเรื่องนะที่มันจะต่อกับ quest สมมติว่าตัวนี้บินไปนะครับ มันก็ไปเชื่อมต่อกับอีกภารกิจหนึ่งซึ่งเนื้อเรื่องนี้ที่เรากำลังจะเดินไปเจอเนี่ยมันก็จะเป็นอีกเนื้อเรื่องหนึ่งนะ โอ้โห มันเป็นบทละครที่แบบว่าเขาทำมาดีมากเลยนะ การเชื่อมของตัวละคร การเชื่อมของ quest แต่ละอย่างที่เป็นเนื้อเรื่อง เดี๋ยวเรามาปราบก่อนนะครับ monster เราสามารถกดชาร์จค้างนะครับ เพื่อปลดปล่อยพลังที่แรงขึ้นได้ ฝัน อื้อ อาจจะเห็นหน่วงๆนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าเครื่องผมอาจจะไม่ค่อยไหว ว่าจะถอย Samsung S20 อยู่แล้วเนี่ย แต่ว่ายังไม่มีเลยนะครับ งบประมาณ ก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะครับสนับสนุนกันเยอะๆนะ ก็ได้มีผมก็ได้มีเครื่องแรงๆ ก็ได้มารีวิวเกมมันๆแรงๆ มาให้กับคุณผู้ชมดูครับ หรือว่ามาแคสเกมนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เก็บของเรียบร้อยแล้ว คือของเนี่ยเราจะต้องกดเก็บด้วยนะ มันจะไม่ได้แบบกด auto ให้เรานะ แบบว่าเดินไปปุ๊บแม่งเก็บให้เลยอะไรเงี้ย มันก็จะสบายไปใช่ไหม เราต้องเก็บเองบ้างอะไรอย่างงี้ เสน่ห์ของเกมนี้เนี่ยอยู่ที่เนื้อเรื่องเลยนะ แล้วก็กราฟิกที่สวยละมุนแบบเห็นแล้วแบบโอ้โห มันอลังการจริงๆอ่ะ โดยปกติแล้วเวลาเราเล่นเกมพวกแนว MMORPG หรือเกมแนว MMO แบบ Open World แบบเนี้ย มันก็จะแบบทำ quest ง่ายเนาะ กดปุ๊บ warp ปั๊บเลย หรือว่าเราไม่ต้องเดินเอาง่ายๆ แบบแม่งอยู่ใกล้ๆกัน แต่ว่าเกมนี้ไม่ใช่นะ คือแบบ เฮ้ย นี่มันเกมแบบเหมือนเกมคอนโซลแบบ RPG แบบฟอร์มยักษ์ที่แบบ map ใหญ่ๆอะไรเงี้ย แล้วก็แบบเดินไป ถึงจุดจุดหนึ่งนะ บางคนอาจจะแบบไม่ชอบแบบรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งเดินไกล แต่ผมบอกเลยครับว่าการที่เดินในเกมนี้เนี่ยมันมีความต่างครับ ตรงที่ตัวเกมเนี่ยมันจะมีเนื้อเรื่องนะครับ พร้อมกับ monster ที่จะเดินไปเจอนะครับ อย่างเช่นเฮ้ยมีกอบบิน คือมันมีแบบว่ากิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับ มี secret ซ่อนไว้ มีแบบว่า Easter egg อะไรอย่างงี้ ผมว่ามันน่าจะมีอะไรที่ซ่อนไว้ทำให้เราเนี่ยจะต้องค้นหาแล้วก็ทำภารกิจนั้นไปนะครับ โดยที่บอกเลยครับว่า โอ้โห มันแบบอินมากๆ
Don't be afraid.
อย่ากลัวไปเลย
It's all right now. I'm back.
สบายใจได้ ฉันกลับมาแล้ว
Is he talking to a dragon?
เขากำลังคุยกับมังกรเหรอ เอาแล้วไง ฉันไม่สนใจแล้วโว้ย มังกรกิน นั่นใครอ่ะ นี่ไง คนนี้ก็เป็นนักธนูนะครับ ที่ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นพวกของเราเหมือนกันครับ เป็นธาตุลมเหมือนกัน ไปแล้ววับ เฮ้ย โอ้โห ไปอย่างสวยงาม โห มังกรแบบว่าตัวใหญ่มาก กราฟิกแบบไม่อลังการจริงอ่ะ ดีเลยเครื่องผมยังเล่นได้ ถ้าเล่นไม่ได้นี่จบกันเลยทีเดียวนะ เกมดีๆนี่เล่นไม่ได้นี่
That was close.
เศร้าจริงๆนะ
Luckily, Paimon managed to grab hold of
ก็เคลียร์ไปแล้วนะครับในการตอบคำถามเนี่ยเราจะต้องอ่าน
Thanks.
คำถามก่อนนะมันมีคำถามที่กวนตีนก็มีนะ <laughs> คือ
Just what was that? Definitely has...
บางทีมันถามปุ๊บแล้วเราแบบตอบแบบตรงกันข้ามนะครับ
There's some kind of shiny red...
คำ ตอบที่จะได้มันก็จะตรงกันข้ามเหมือนกัน เราควรที่จะตอบคำถามที่แบบว่าตรงกับคำถามที่มันควรจะ
Let's go take a closer Be careful!
เป็นนะมันก็จะดี
Paimon doesn't have a good feeling about this.
ที่สุดนะครับ ไม่งั้นมันจะมีผลกับเนื้อเรื่องด้วยนะ เกมนี้เขาแบบว่า วางดีอ่ะ มันไม่ได้แบบเหมือน RPG แบบที่แบบ ไม่ต้องอ่านอ่ะ กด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 อย่างเดียวอ่ะ ปกติใช่ไหม เราจะแบบโอ้ขี้เกียจอ่านอ่ะ แบบกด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 อย่างเดียว ใช่ไหม ปกติเราก็กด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  กดขี้เกียจแบบว่ามานั่งดูอ่ะเฮ้ย
Paimon's never seen a storm like this before,
แต่นี่มันเป็นภาษา
so
ไทยเนาะ มันก็อ่าน
All Paimon knows is that it's dangerous.
ง่ายแล้วก็มีคำตอบที่
Best we put it away for now.
เราตอบได้แบบแตกต่างกันด้วยนะครับ บางคำถามมันก็กวนๆก็มีนะ
Okay, we've got it.
<laughs> โอเคครับ
Now let's get out of here.
เรา ก็พร้อมแล้วที่จะไปตะลุยปราบ monster กัน คือตอนนี้เราจะต้องหาพรรคพวกเพิ่มนะ โดยการที่ดำเนินตามเนื้อเรื่องหลักนี่แหละ โอเคครับ เราก็กดเลยปุ๊บ พอเรากดนะครับ มันจะเป็นเหมือน GPS นะ นำทางไป แล้วก็สามารถที่จะเดินตาม GPS ที่เรากดได้เลยนะ โดยการกดวิ่งเนี่ย ให้กดรองเท้านะครับ 1 ทีมันก็จะเป็น dash ไปนะ แล้วก็
Hey, you!
วิ่ง ค้าง
Stop right there!
นี่เธอ หยุดเดี๋ยวนี้ มาแล้ว โอ้โห ตะลึงกันหมดเลย สาวน้อยคนนี้เนี่ยก็จะเป็นนักธนูธาตุไฟนะครับ เขาก็ใช้เป็นธนูไฟ
May the Anemo god... I am Amber. You don't look like citizens of Mon.
ซึ่งเขาก็จะเป็นพวกของเราครับ เรา สามารถใช้ สลับกันได้โดยการกด
We're out in control.
นะครับสลับกัน
That's what all the troublemakers say.
ก็อยู่ที่ว่า เราต้องการ
Doesn't sound
เอาตัวไหนมาใช้นะครับให้ได้
And this mascot,
เปรียบ
what's the deal with it?
ซึ่งมันก็มีผลนะครับ อย่างเช่น ธาตุบางธาตุนะอย่างธาตุน้ำแข็ง
I mean, we've already become...
นะครับ ถ้าเจอ ไฟ ไป อย่างเช่นเวลามัน
So the summit,
ปล่อยน้ำแข็ง
well, it's not far from here.
มานะเราสามารถละลายน้ำแข็งได้
Oh,
ด้วย
aren't you out? I am. Besides,
หรือว่าจะเป็นธาตุไฟ
I'm
ครับถ้าเจอน้ำ
still not sure if I can trust you two just yet.
เนี่ยก็ทำให้ไฟดับได้ด้วยนะครับ แบบนี้
Oh, I give you my apologies.
มันก็มีความโดดเด่นต่างกัน
That sounded so fake.
ไป
Do you have something against the
หลังจากคุยเสร็จครับ เรา ก็ได้เข้ามาเป็นพวกแล้ว
Outrider Amber, reporting.
โอเค เราก็สามารถกดสลับนะครับ แล้วก็ทำการเล็งเนี่ยครับ มันก็จะชาร์จใช่ไหมครับ ยิง นี่ครับ มันจะชาร์จเป็นธาตุไฟครับ พอเราชาร์จเสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถกดยิงได้เลย เปี้ยว นี่ครับ ติดสถานะด้วยนะ เอฟเฟกต์เป็นไฟเผานะ เมื่อติดสถานะเนี่ย
So, suspicious travelers, what are you doing in Mondstadt?
จะทำให้ศัตรู เลือดลดเรื่อยๆ น่าจะประมาณสัก 2-3 วินี่แหละ
He got separated from his sister during a really, really long journey.
จาก ที่ผมเห็นนะ เวลายิงปุ๊บมันก็ จะเผาไหม้สักพักหนึ่งแล้วมันก็หาย
Paimon is his travel buddy, helping him to find his sister.
โอเคครับ เรา ก็เก็บ ได้ดาบใหม่แล้ว สำหรับ อาวุธพวกนี้เราก็สามารถสวมใส่นะครับเพื่อให้คนอื่นเนี่ยสามารถเห็นได้นะ
Oh, looking for your family? Huh.
เราก็ใช้ skill ดูครับ ตัวนี้ก็จะ เป็นตัว
Okay, let me finish my other stuff first, and then I can help you put up posters around the city.
ไฟนะมันก็จะเรียก ตุ๊กตาขึ้นมาเต้นเต้น เต้นสักพักหนึ่งก็จะระเบิด ตู้มกลายเป็นโกโก้คัน ช์
What exactly is it you need to finish doing first?
ไม่ใช่ละ สำหรับใครนะครับที่อยากดูใน
It's simple.
part ต่อไปนะครับก็รอติดตามกันได้เลยนะ
You'll understand in a bit.
เกมนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะทำเรื่อยๆเลย เพราะว่ารู้สึกว่าโหเราก็อยากเล่นนะมันติดอะเกมนี้สนุกดีสนุกมากๆเลย ถ้าเกิดว่าใครเข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกันด้วยกันได้ไม่พลาดคอนเทนต์เวลาอัพใหม่เนี่ยมันก็ได้แจ้งเตือนด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
But when you want